จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำซี่โครงหมูผัดกะปิ ทำง่ายมากเลยค่ะ ถ้าผัดปกติทั่วไปซี่โครงหมูเขาก็จะไม่เปื่อยไม่นุ่มไม่ร่อน การจะมาแชร์วิธีนะคะทำให้ตัวซี่โครงหมูนะคะ มีความนุ่มเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอร่อยรสเลยค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูโปรดของการอีกหนึ่งเมนู <laughs> กินซี่โครงหมูจนฟันแตก นี่เลยค่ะ เราจะมารู้จักกับวัตถุดิบเลยนะคะ นี่ค่ะซี่โครงหมูค่ะของการนะคะ ประมาณ 7 ขีดที่การใช้วันนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งอ่อนทั้งแก่นะคะ การจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกต่อการกิน และมีผลต่อการเปื่อยนุ่มเร็วด้วยนะคะ นี่ชิ้นจะเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ผัดกะปิก็ต้องมีกะปิใช่ไหมคะ 1 ช้อนพูนๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกะปิ เพราะการเชื่อเหลือเกินว่ากะปิแต่ละบ้านความเค็มนี้จะไม่เท่ากันกะปิของการอ่ะเป็นกะปิของระนองนะคะ เพื่อนๆเห็นนะ เขาจะเป็นเคยแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ กุ้งเคยแบบตัวใหญ่ๆ และที่สำคัญอ่ะเขาจะไม่เค็มมาก แล้วเขาจะให้ความหอมที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสการแนะนำให้ซื้อเลยค่ะ อันนี้เพิ่มสีสันนะคะ ด้วยพริกแดง พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีกค่ะ เพิ่มความหอม เครื่องผัดของการนะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมค่ะ พริกการใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ ประมาณ 1 ช้อน กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ 1 หัว ในส่วนของพริกถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะเผ็ดไปก็สามารถลดได้ หรือของการ 1 ช้อนแล้วยังไม่แซ่บถึงใจก็สามารถเพิ่มได้ ค่ะ ทำกินเองนะคะ สามารถปรับแต่งให้ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่างที่การบอกนะคะ การมีวิธีค่ะทำให้กระดูกนะคะ เปื่อยนุ่มเร็ว การจะไม่เอากระดูกนะคะ ลงไปผัดเลย เพราะว่าอะไร กระดูกอ่ะเขาจะมีความเหนียวเนาะ ถ้าเกิดเราเอาไปผัดเลยอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงความเหนียวอยู่ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเพิ่มความนุ่มความร่อนให้กับกระดูกแบบกินง่ายๆกันนะคะ นี่เลยกระทะตั้งไฟจ้า ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ปล่อยเดือดค่ะ น้ำเดือดน้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ การจะต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ เคี่ยวกระดูกหมูก่อนค่ะ ให้กระดูกเขามีความเปื่อยนุ่มนะ แล้วก็ตัวกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนอ่ะ เราก็สามารถเคี้ยวได้ดังกรุบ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 อย่างนี้เลยค่ะ และนี่ค่ะกะปินะคะ ที่การบอกว่าการจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ การจะเอาตัวกระดูกหมูค่ะ มาเคี่ยวกับกะปิก่อน ด้วยความระมัดระวังนะคะ ความเค็มของแต่ละบ้านไม่เท่ากัน นี่ก็จะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับผัดค่ะ บอกเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ จะหอมกระจรกระจายมากเลยค่ะ เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ตัวกะปินี่แหละเขาจะไปช่วย เพิ่มให้กระดูกหมูนะคะเขาจะซึมเข้าไปในกระดูกหมูทำให้กระดูกหมูมีรสชาติ แล้วก็จะทำให้กระดูกหมูเปื่อยนุ่มเร็วด้วยนะ การเคยทำลงไว้แล้วนะคะ คลิปแรกที่การทำเป็นแกงคั่วพริกกระดูกหมูแบบทางใต้นะคะ กระดูกเปื่อยนุ่มมาก อร่อยมาก หอมมาก <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆคนให้กะปิละลายเลยนะคะ น้ำก็ใส่กะให้ท่วมตัวกระดูกหมูเลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ ถ้าเพื่อนกลัวแบบกลิ่นเขาจะรุนแรงมากเกินไป รบกวนข้างบ้านมากเกินไป เดี๋ยวกันจะไปหาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ ค่ะ ปิดเลยค่ะ อบเขาไว้นะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ ในการเคี่ยวไปค่ะ ไปถึงไหนแล้วเอ่ย นี่เลยค่ะ น้ำงวดลงไปเยอะแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนเปิดออกมาแล้วเห็นว่าเขายังไม่เปื่อยนุ่มดีนะ ก็สามารถเคี่ยวต่อไปได้นะคะ ให้เขามีความเปื่อยนุ่มเลยค่ะ นี่ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกโอเคค่ะ เดี๋ยวกันจะตักตัวซี่โครงหมูนะคะ ขึ้นก่อน ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า กะปิ นะคะ มีความเข้มข้นพอแล้วแบบนี้นะ ในส่วนที่2ที่เตรียมไว้ที่การเตรียมไว้การอาจจะไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวการลองชิมรสชาติดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ การว่ากะปิของการนะคะ ค่อนข้างจะเข้มข้นมากทีเดียวเลยค่ะ ดูจาก ซี่โครงหมูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการผัดกันค่ะ ถึงขั้นตอนการผัดกันแล้วนะคะ เพื่อนใส่น้ำมันเลยค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ หลังจากนั้นก็เอาตัว พริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยจ้า การว่ากะปิของการนะเข้มข้นพอแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ การจะไม่ใส่ค่ะ สรุปก็คือการจะใส่กะปิแค่ครึ่งช้อนนะคะ หอมได้ที่แล้วนะคะ ใส่ตัวกระดูกหมูค่ะ ลงไปเลยค่ะ เข้มข้นพอแล้วค่ะ นี่น้ำล้างครกนะคะ นิดหน่อยใส่ลงไป โอ้ยการว่าแค่นี้ก็เข้มข้นแล้วเนาะกะปิครึ่งช้อนค่ะที่การใส่ไปนะคะ การจะเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ จะผัดให้มีน้ำแบบขลุกขลิกเนาะ เป็นน้ำซอสเอาไว้หยำข้าวอร่อยดี ให้เพื่อนชิมรสชาตินะ ของการชิมและตัวกะปิอะค่ะ ของการไม่มีความเค็มเลย เสร็จแล้วการจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนชาค่ะ ชิมรสชาตินะคะ จะออกเค็มๆเนาะ เค็มแต่ไม่ได้เค็มแบบปรี๊ดขึ้นไป <laughs> เค็มเยอะนะคะ อร่อยอ่ะ กลมกล่อมอ่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ ลงไปเนาะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เพิ่มสีสันกับเพิ่มกลิ่นให้หอมขึ้นมานะคะ นี่เป็นไง สีสันสวยงามเลย เมนูบ้านๆอร่อยของแท้ค่ะ นี่นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เสียเวลาเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยก่อน นี่เลยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมอีกตัวหนึ่งนะคะ การจะบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ 1 ซี่นะคะ ตัดเค็มค่ะ แล้วก็จะเพิ่มกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูซี่โครงหมูผัดกะปิของการก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ไปเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยเลิศ <laughs> พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ ซี่โครงหมูผัดกะปินะคะ ทำง่ายๆ หอมฟุ้งๆกันไปเลยค่ะ นี่เมนูก้นครัวแท้ๆเลยนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ